สวัสดีครับผม บ้านเฮาให้โชค สวัสดีเอฟซีสู่ผู้สู่คนครับผม มาแล้วพี่น้อง ลาวพัฒนาของเซียนหยวน วันจันทร์ที่ 25 สิงหา 2568 ของเซียนหยวนเข้า 68 ตรงๆ เด้อพี่น้องเด้อ เข้าตัวเน้น เข้าตัวเด่นพร้อม ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ นี่ลาวพัฒนามันออก เลขบนออก 568 เลขล่างออก 05 นี่ เห็นบ่ ของเซียนหยวนนี่ เข้า 68 ตรงๆ เข้าตัวเน้นพร้อมเลย มันเรียกแล้วมาวงเอาเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ ส่วนเลขวิ่งนี่ก็มาบนมาล่างเห็นบ่ 0 นี่ก็มาล่าง เลขออก 05 8 ก็อยู่บน เข้า 68 ตรงๆ นี่ มาตามกันต่อพี่น้องเฮา มาเบิ่งกัน 68 วิ่งบนล่าง 6 กับ 7 บ่มีตัวเน้น 63 93 96 79 46 72 75 16 67 เก้าคู่บนล่างไปกลับเด้อพี่น้องเด้อบ่มีตัวกันบ่มีตัวรองมีแต่ตัวเน้นเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีตกบ่มีตัวกันเก้าคู่เก้าหางบนล่างไปกลับ มาเบิ่งตัวเน้นบาดนี้ ตัวเน้นตัวเด่น 63 ตัวเน้นของเพิ่น 93 46 75 คือเก่าพี่น้อง เพิ่นเน้นให้สี่คู่คือเก่า ผู้ทุนหน่อยก็เอาแต่ตัวเพิ่นเน้น เห็นว่ามื้อหนึ่งเข้าตัวเน้นตัวเด่น วันจันทร์ 25 สิงหา 2568 ลาวเซียนหยวน บนล่างเพิ่นให้วิ่งรูด 6 กับ 7 เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นบ่เน้นให้ดอกเลขวิ่ง จับคู่เน้นอยู่ 63 93 96 79 46 72 75 16 67 เพิ่นจับให้พร้อม 67 76 มาเบิ่งตัวเน้นบาดนี้ 63 93 46 75 เพิ่นเน้นตัวเน้นตัวเด่น เลขเก้าคู่เก้าหาง เพิ่นเน้นให้สี่คู่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ลายมือของเพิ่น ลาววันจันทร์พี่น้อง นี่แหละพี่น้อง วันที่เพิ่นบ่เขียน แต่ว่าเพิ่นเขียนมื้อเขียนวันอยู่ ตัวเพิ่นวงกลมมันตัวเน้นตัวเด่นเด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอครับผม ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่าน ขอบคุณเซียนหยวนหลายๆ เอาโชคหมานกัน เฮงๆ รวยๆ สู่ผู้สู่คน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม